มีอะไรวะ
<laughs> มันมีดิ
มันมี
ก็มึงเป็นคนบอกว่าเขาเล่าให้ฟังอะ
เขาบอกว่ามันจะมีเหตุการณ์เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอะ
ไม่ใช่แล้วไอ้ที่มึงบอกว่าใหม่ๆเนี่ยใหม่ๆเนี่ย
การเดิม ก็เนี่ยเหตุการณ์เดิมไงเข้าใจคำว่าเหตุ เข้าใจคำว่าเหตุการณ์เดิมปะเหตุการณ์ซ้ำอะซ้ำซากอะ
ไอ้บี ไม่ใช่มึงพูดอยู่เสียงประตูดัง
ก็ใช่ไงก็พูดอยู่เพิ่งพูดเนี่ย
ทุกคนผมสองคนตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เราอยู่กันด้านนอกตอนนี้ก่อนจะเข้าไปผมขอได้ไหมสักหนึ่งหมื่นหัวใจ
ได้
หนึ่งหมื่นหัวใจเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปขอกำลังใจขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจขอหน้าจอให้เราหน่อยนะครับ
พอเราจอขอหนึ่งแสนไม่เอาหนึ่งหมื่นเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ขอหนึ่งล้านเลยได้ไหมครับ
เฮ้ออะไรวะ
อ่ะไอบีเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยงูป่ะน่ะ
เดี๋ยว
ใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่
ไม่โถ
นี่คนเหมือนเลย
ผีพอว่างูพอเลย
นี่คนเหมือนเลย
ผีพอว่างูกูพอเลยอ่ะเดี๋ยวเราไม่เสียเวลานะครับตอนนี้ห้าร้อยกว่าท่าน ทุกคนที่ดูอยู่พี่อีกหน่อยใครอาจจะไม่เห็นกันทุกท่านขอกำลังใจขอหน้าจอหน่อยตอนนี้ ห้าพันท่านเองครับที่ กดเข้ามาขอกำลังใจสักหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนได้ไหมครับผมก่อนที่เราจะเดินนะครับนะ
เคาะหน้าจอไปรัวๆพร้อมดูกับพวกเราไปนะคะ
อ่ะ แป๊บหนึ่งไอ้บ้านฟ้าของเรานี่ถูกใช่ไหม
เอ็กซ์ สาม
อ่าโอเคตรงอ่ะไม่เสียเวลานะทุกคนพร้อมหกร้อยท่านนะครับ อะไรกดใจไม่มีว่ะ มันไม่มีให้กดอ่ะพี่เคาะที่หน้าจอนะ
ก็ เคาะหน้าจอค่ะพี่
เคาะที่หน้าจอพี่ลองเคาะที่หน้าจอดูนะ
เอ๊ะ พี่เคาะหน้าจอแล้วพี่ดูมุมด้านบนนะ มันจะขึ้นนะพี่กดให้ประหลอดมันแตก
อ๋ออยากได้เรียวๆพี่แล้วผมไม่เลียวเหรอครับเนี่ยเนี่ยผมไลฟ์สด
อันนี้เป็นไลฟ์สดนะคะ
นี่เป็นไลฟ์สดนะทุกคนนะครับไม่ใช่อัดบันทึกวิดีโอแล้วตัดต่อมาให้รับชมนะพี่นะ
ตอนนี้สองทุ่ม ใช่ สองทุ่มสามสี่นะทุกคน
ตอนนี้เวลาตรงกันตรงกันนะครับนะสองทุ่มสามสิบสี่นะครับ
วันนี้วันที่ ยี่ยี่สิบป่ะ
อ่ะยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าทุกคน
อืมถามคนที่มีการศึกษากันกูอีกอะ
พี่เดี๋ยวกูจะไปยี่สิบเอ็ด
ไปพร้อมแล้วไม่เสียเวลาไป ผมบอกก่อนหนึ่งเลยว่าสถานที่อย่างนี้นะครับ เราต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องราว เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ มันมีเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดเหตุการณ์แบบเดิมๆบางคนก็ยังไม่รู้ก็นั่นแหละ
สำหรับคนที่ยังไม่รู้เขาจะต้องดันคอมเมนต์มาว่าเหตุการณ์อะไรครับพี่พี่บีเหตุการณ์อะไรถามแน่นอน
คนงานถูกเครื่องจักรทับ
อ่าเราทุกคนจะได้ทราบนะครับจะได้ไม่ถามกันอีก
ก็เหมือนว่าตัว ตายตัวแทน
เป็นตัวตายตัวแทนนั่นเองนะครับผม
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไร
ใครอะ
เสียงอะไร
บีชั้นสองแป๊บนึงมันเป็นห้องอะไรอะทุกคนชั้นสองผมบอกก่อนเลยว่าเราไม่เคยขึ้นไปสักทีหนึ่ง
ออฟฟิศเป็นออฟฟิศขึ้นได้อุ้ย
ก็ไม่รู้ว่ามันมีเสียงอะมีเสียงมันมีเสียงจากข้างบนอะ
เนี่ยขึ้นได้เปล่า
ลองดูดิก็ขึ้นเลยจะได้รู้ไง
เขาไม่ขึ้นเหรอ
กูก็ไม่รู้มึงก็อยู่กับกูเนี่ย แล้วมันเสียงอะไรวะ
ไม่รู้
สวัสดีครับพี่แป๊บนึงมึงเช็คแล้วใช่ไหมคนงงคนงานที่นี่ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
เขากลับหมดแล้วเขากลับไปหมดแล้ว
ทุกคนผมบอกก่อนหนึ่งเลยว่าทำไมที่จริงนะสถานที่อย่างนี้นะครับตอนกลางคืนที่จริงมีโอทีนะพี่นะมีโอทีมีงานกะกลางคืนนะครับแต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับนะจึงทำให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมนะครับนะที่พนักงานเขาต้องเสียชีวิตอยู่ที่นี่นะครับทุกคนแล้ว วิญญาณของเขานะครับนะเหมือนจะไม่ได้ผุดไปเกิดออกมาหลอกหลอนหรือว่าเหมือนเขายังทำอะไรวนเวียนของเขาอยู่นะครับทุกคนนะตอนนี้ใครได้ยินเรื่องราวของเราแล้วฝาก
เฮ้ย
บีเสียงไปทางบน
พี่
บีเดินขึ้นไปเลยกูได้ยินเสียงบนบี
ก้าวขึ้นไป
ขึ้นเลยกูได้ยินเสียงบน
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตขึ้นนะ
ทุกคนผมย้ำนะที่นี่ไม่ใช่สถานที่ร้างนะครับไม่ใช่สถานที่ร้าง
กล้องยังใช้ได้อยู่เลยทุกคนไฟยังแดงอยู่เลย
เป็นสถานที่ที่ตอนกลางวันมีงานปกตินะแต่ว่า เป็นเหตุการณ์นะครับที่พนักงานเสียชีวิต จึงทำให้สถานที่อย่างนี้เริ่มน่ากลัวขึ้นนะครับ
ไฟยังแดงอยู่เลยอ่ะ
ขอกำลังใจหน่อยทุกคนเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปแล้วป่ะ ฮัลโหล มีใครไหม โล่งๆว่ะทางเดินตรงนี้ไป
ไม่น่าใช่
สวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับพี่เพื่อนๆอะไร
ลมพัดอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ลมพัดหรือเปล่า
ใช่ลมเหรอ บี
ส่องดูดิ ส่องดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นเว้ย
บี
นี่นี่
อะไร
โอ้โหกล้องไฟแดงกระพริบ เมื่อกี้นี่มันขึ้นอ่ะ
ทุกคน ทุกคนเหมือนเหมือนมัน
ห้ามอ่ะ
ม่าน เฮียบีเข้าไปดิเร็วเข้าไปดิกูอยากรู้แม่งอะไรเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไม่รู้ประตูนี่หวะเข้าเลยนี่แหละเอางี้แหละกูว่าใช่ใกล้ที่สุดแล้ว
ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอกูไม่กล้าเข้า
ใคร
เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครอะ
โอ้ เฮ้ย
บีตอนนี้กู
เฮ้ย
ตอนแรกอะกูก็คิดว่าเป็นคนนะเว้ยที่กูวิ่งเข้ามาเนี่ยกูคิดว่าใครแกล้ง แต่พอเข้ามาไม่ใช่หรอทุกคน ตอนนี้มีเหมือนของเล่นเด็ก แต่มันอันนี้มันเหมือนพังหมดแล้วนะทุกคน เหมือนพังแต่สภาพมันก็มีฝุ่นเกาะหมดแล้วนะเฮ้ย ใครอะ
หลุดร่วง
หมุนร่วงลงมาวะ อึ๊บ ทำไมเขาหลด
เฮ้ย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 
เฮ้ย ใครอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ เสียงอะไรวะ ใคร มีใครอยู่ไหม
เริ่มไม่กล้าเดินแล้ว เริ่มไม่กล้าเดินแล้ว
บีห้องนี้ว่าแม่งแปลกๆว่ะกูว่ากูแปลกห้องเนี้ยเฮ้ย ทุกคน
นี่ลูกบอลลูกบอล
ลูกบอลแม่งกิ้งมาว่ะ
ไม่มีอะไร
ลูกบอลแม่งกิ้งมา
ยี่กูกูหลังติดแล้วเนี่ย
วิญญาณสัมภเวสี มึงบอกกูว่าเขาเป็นคนงานที่ตายข้างล่าง
ใช่และข้างบนนี้คือ
แล้ว ในห้องเนี้ยคืออะไร ทุกคนในห้องนี้คืออะไร
เฮ้ย เสียงอะไรเสียงตู้
เฮ้ย
ไง
เฮีย
อะไรอ่ะ
เก้าอี้ล้ม เก้าอี้ ล้มได้ไงวะ เฮ้ย เหมือนมีอะไรเข้าไปย่ำในของเล่นน่ะ
แตกหมดแล้วนะ
ทุกคนผมบอกก่อนเลยว่าในห้องนี้มีแค่เรา พี่บี
เสียงประตู
ประตู
เสียงประตู
ประตู เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย เฮ้ยประตูเปิด
เฮียกูไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย
เฮีย
อะไร
มึงนำกูดิ
ไม่เอาอ่ะมันเปิดทำไมอ่ะ
เฮีย กูกลัวเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยไหม
มึงใจเย็นแข็งไว้ ไม่รู้กูไม่รู้ว่ามึงเป็นผีเฮียอะไรอะ
มือเมื่อกี้
อะไร
มือมันจะจับอ่ะ
มึงเห็นมึงเหรอ
มันไม่ทันจับลูกบิดอ่ะแต่ประตูมันปิดอ่ะ มึงเข้าใจปะมึงเข้าใจปะ
เฮ้ยบี กูเห็นคนเดินหน้าประตูอะ
นั่นมึงกูบอกแล้ว
ใครอะ
มือแม่งไม่ได้จับลูกบิดแต่ประตูแม่งปิดเว้ย
ไป
เยอะ
ไปไป
กูไม่กล้า
ใครเดี๋ยวกูเอง ไม่มีหน้าระเบียงไม่มีโล่ง เฮียมันคือใครวะมันคือตัวอะไรวะ เสื้อขาวทุกคนดันคอมเมนต์มาว่าเป็นเสื้อขาว
ไม่รู้กูเห็นใครมือดำๆเห็นเป็นมือดำๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจโอ้ยหลอกด้วย
ระวังระวังระวัง
โอ้ย
โอ้ย
มึงต้องเบิกรองเท้าให้กูแล้วบี เพราะเบรกหมด เฮียอะไรอะบี อย่า เราจะไปกลัว
ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
มันทำอะไรเราไม่ได้
หายไปแล้ว
ทุกคนเราเมื่อกี้เราเห็นเหมือนชุดขาวเดินออกมาจาก
หายไปไหนวะ
ห้องไหนไม่รู้ห้องหนึ่งพี่
หายไปไหนวะ
แล้วเดินหายออกไปเลย
เนี่ย
ไปไหนแล้ว พี่
มันเดินตรงออกมานะ
ใช่พี่คนงานที่ ตุยอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
มันเดินออกมานะเมื่อกี้มันเดินตรงตรงเลย
ถ้าพี่อยู่จริงพี่ออกมา ถ้าพี่ยังอยู่
ออกมาค่ะ
บีบี
พี่ที่เพิ่งเสีย
บี บี
ได้ไม่นาน
อะไรมันขาวๆเดินเข้าไปหายดำๆหายไปแล้วเดินไปดำๆหายไปเลยอะ
ไหนวะ ไหนล่ะ
เฮ้ย
ไม่มี
เฮ้ยบี บีเหมือนมีใครนั่งอยู่ปะวะ
ไหนอะ ไหนอะ ไม่มี
เอ้า
ไม่มีเลย
เมื่อกี้กูเห็นว่ามีใครนั่งอยู่
ไม่มี นั่งตรงไหน
เหมือนนั่งอยู่ตรงข้างหน้าน่ะหรือเป็นทางลงที่เราขึ้นมาเนี่ยแหละ พี่เพื่อนๆนะครับตอนนี้ใครที่รับชมอยู่อย่าดูคนเพลินผมขอกำลังใจช่วยเคาะหน้ากูเดินเตะกูเดินเหยียบเคาะหน้าจอเปิดการมองเห็นให้พวกเราหน่อย ขอกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ เป็นไงวะ มีใครไหม ไปไปไปไม่มีห้องนี้ไม่มี มึงเห็นตรงไหนมึงบอกกูนะเว้ยตากูอาจจะไม่ทัน
เสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
สวัสดีครับ ทำงานอยู่หรือเปล่าครับเขาเลิกงานกันหมดแล้วนะท่านนะ คุณพี่ เออพอดีว่าเขาเลิกงานกันหมดแล้วโอทีไม่มีแล้วนะครับตั้งแต่มีท่านมาเนี่ยโอทีเขายกเลิกกันหมดเลยนะ ยังไงท่านลอง ปรากฏร่างปรากฏกายหรือว่าท่านยังวนเวียนอยู่ที่นี่ไหนมึงออกมาให้กูเห็นหน่อยดิ
เนี่ยแล้วเหตุการณ์ล่าสุดอีกอะ
อะไรเหตุการณ์อะไร
ก็ก็เลยก็เนี่ยไง
ก็เนี่ยที่มึงเล่าเนี่ยเหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกัน ถูกทับเหมือนกันเลยแต่ไม่รู้ว่าเครื่องจักรไหน
อ้าวแป๊บนึงกูไม่ได้คิดคือคนละคนเหรอ
คนละคนเหตุการณ์ใหม่ไม่นานเข้าใจคำว่าไม่นานปะเมื่อไม่กี่ไม่ใช่ไม่กี่วันคือประมาณหนึ่งอาทิตย์อะ
ชิบหายอะ พี่มองไปข้างหลังข้างหลังผมไม่มีอะไรพี่
อันนั้นคือไฟจากนู่นเลย
นู่นเลยคนละโรงงานเลยพี่
คือคนละฝั่งถนนเลยจ้ะ เหตุการณ์ใหม่ก็คือประมาณหนึ่งอาทิตย์อะตีเขาประมาณหนึ่งอาทิตย์
อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม
ประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าอันไหน
แล้ว คือมีตัวเครื่องอยู่ในนี้ใช่ไหมก็คือเขาเสียอยู่ในนี้ใช่ไหมถูกไหม
ไม่ ไม่รู้ว่าเครื่องไหน
แต่คือเรายังไม่ทราบเครื่องไหนเดี๋ยวเราดูทีละเครื่องเลยพี่ผมหาทุกจุดเลยเขาต้องตายเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งอะ เสียงอะไรวะ เฮ้ยบีบีบี ทุกคนบีบีเหมือนมีอะไรเดินไปอะบี ไปดู ไป สวัสดี สองพันแปดร้อย ท่านนะครับเพื่อนๆขอหน้าจอเปิดการมองเห็นให้พวกเราด้วยนะครับจะได้รู้จะได้คลายปริศนากันว่าไอ้สิ่งที่แม่งเจออยู่เนี่ย แม่งคืออะไร
ตรงนี้เมื่อกี้ไปไงวะ
เหมือนเขาเดินไปทางเนี้ย
ไปได้ปะวะ
เฮ้ยมันมีทางไปเหรอ นี่นี่เปล่าเดินไป นี่แหละเฮ้ยเฮีย
เอ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้
มีคันเร่งด้วย
อย่า
อ่ะกูสนได้ไหม
ไม่เอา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 ไฟติดอยู่
อ๋อไม่เอาโอเคไป เดี๋ยวลั่น
สนแล้ว
กบสนแล้วอ่ะพี่เพื่อนสองพันเก้าร้อยท่านนะครับ เปิดการมองเห็นให้เราหน่อยสามพันท่านไปพี่ลุยต่อ
กระจกนะ
กระจก
นี่ก็ตรงนี้มันมาจกโลก ที่เนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้เลย
โอ้ยล่องเราเข้าไปแล้วเบ เข้าไปแล้วรองเท้ากินขากูแล้วไปต่อ
เมื่อกี้เขาเดินหายไปไหนวะ
มันเฮ้ยเดี๋ยวนะ
บริเวณนี้ป่ะเฮ้ย
บี
อะไรวะ
บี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 
อะไร อะไร
เหมือนมี มึงเดินไปดิกูยังไม่พูดว่าอะไรมึงเดินไป
อะไรเฮ้ย
อะไร
ไม่ได้เสียงข้างหลังเนี่ย
ใคร เฮ้ยมึงใครอะ
ไม่ได้ยินเหรอเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
เสียงอะไรวะ
มึงมึงได้ยินอะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
กูไม่ได้ยินมึงได้ยินคนเดียวเขามาหลอกมึงไม่ได้มาหลอกกู พี่หลอกมันเลยครับมันเป็นคนเล่าประวัติพี่มันบอกพี่ตายที่นี่พี่หลอกมันครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นอะไร
กูเห็นเหมือนมีชุดขาวๆเดินมาทางเนี้ยทางเนี้ยเดินทางเนี้ยลองเดินไปดูก่อน
ตรงไหน
วิญญาณสัมภเวสี มึงเฮี้ยนจริงหรือเปล่า มึงตายจริงหรือเปล่า ออกมา
ว้ายเหี้ยเหี้ยมาจากไหน
เฮ้ย มายังไง ทุกคนอะไรลอยมา สองนิ่งๆโอเคครับผม
มาไงวะ
ขอประทานโทษนะพี่นะพี่เข้าใจผมหน่อยนะพี่
เฮ้ย
สถานการณ์ตอนนี้กู ได้ยินเสียงอะไรวะบี
มันมายังไงก่อน
กูก็ไม่รู้กูก็อยู่กับมึงเนี่ย พี่เพื่อนเดี๋ยวนะเรากำลังตามหาเครื่องจักรที่เขาว่า
แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าเครื่องไหนเครื่องจักรมัน
ทับร่างของเขา คือตอนนี้เครื่องจักรมัน บี บีบีอย่าส่องหัวไม่มีหรอ ไม่มีหัวใช่ไหม
หัวไม่มีไอ้เหี้ยหายไปแล้วไอ้แนทไอ้แนทหายไปแล้ว
ไอ้สัตว์กูเห็นแล้วเนี่ยมันหายไป
พี่
พี่
อยู่ไหน
พี่อยู่ไหน
ทุกคนคือไม่เห็นหัว
มึงเดินไปเลยแล้วทำไมเขาถึงยืนตรงนั้นมึงเดินไปเลย
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เห็นหัว
เดินไปบีเดินไปดิเดินไปดิเดินไป
ไม่มานั่นนั่น ของร่วงเหรอของร่วงเหรอ
ก็จะได้เห็นไงมึงไปสิไปดู
เฮ้ยเครื่องมันทำงานปะน่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ทำแน่มึงไปเลย
ทุกคนคอไม่มีหัวไม่มี
ทุกคนเมื่อกี้ผมส่องไปเหมือนจะไม่มีศีรษะเหมือนจะเห็นแต่ชุดแล้วศีรษะไม่มีทุกคน ทานโทษมือกูสั่น มือกูสั่น
เครื่องทำงานเครื่องทำงาน
ไอ้เหี้ย ไอ้ อะไร
ไอ้แนท
อะไร อ้าวบี ไอ้เชี่ยนี่ของไหว้บีกูเจอแล้ว
อะไรเออเหี้ยอะไรตกใจ
นี่พวงมาลัยกูเจอพวงมาลัย กูว่าเครื่องนี้ชัวร์ อะไรอ่ะ
เขาไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
เอา เอาท้าวเวสสุวรรณ
แล้วมี มีหมาก
มีของไหว้
อะไรนะเขาเรียกหมากพลูป่ะ ใช่ป่ะ
แป๊บนึงบีเสียงอะไรวะ ใครอะ เสียงใครครับ
นี่คืออะไร เอออุ้ย เฮ้ย
เฮียบี
อุ้ยเหยียบของเขา
อะไร เรียบร้อย มึงไปเหยียบเขาแล้วเขาโกรธแน่
มีหมาก มีหมากพลูอ่ะ
กูว่าเขาโกรธชัวร์
เฮ้ย
แล้วสภาพ ไหว้ไม่นานนะเว้ยบีมึงดูดิ
ประมาณวันสองวันนะ
ไม่นาน ข้างหลังเฮียอะไรไม่มี มีอะไรข้างหลังอะ อะไร
สุดแล้ว
อะไร อะไร
อันนี้คือไม่นาน
ไม่นาน
มันยังมีฝุ่นเกาะอยู่น่าจะวันสองวัน
ไม่นาน
แล้วมันมีหมากพลูมาไหว้นะคะ
ครับ
เฮ้ย
บี
อะไร
บี
อะไร
บี
อะไร
มึงดูดิมึง
อะไรอ่ะมึงบอกดิมึงบอกดิ
เฮีย กูเห็นเหมือน
เห็นอะไร
อะไรกำลังเอื้อมเข้ามาเปิดเครื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะตรงเนี้ย
พี่เปิดเครื่องเข้าไป กดขึ้นเฮ้ย
ข้างหน้า เหมือนจุดที่เขายืนตรงเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย
พี่ทุกคนพอบีกำลังจะไปจับเหมือนมีเสียงว่ะ
เดี๋ยว
เขาเขาเขาต้องโกรธมากๆ
พี่ พี่เสียเครื่องนี้หรือเปล่า อุ้ย
อีผีร้ายมึงเสียที่นี่มึงตายที่นี่ใช่ไหม
มันมาได้เหรอ
กูไม่รู้ว่ามึงจะเฮี้ยนมากแค่ไหนไหนมึงออกมาเฮี้ยนให้พวกกูเจอหน่อยดิคนดูเขาอยากเห็นพวกมึงเนี่ย เครื่องอะไร
ไม่รู้ไม่ทราบ
กูกด
อืมไอ้
อืม
อย่าอย่าอย่า
ไม่มีปลั๊กไม่เป็นไร
ไม่เอา เฮ้ย
อะไร
เหมือนเสียงเครื่อง ทำงานเหมือนเสียงเครื่องทำงาน
กูกำลังฟังอยู่ มึงอย่าพูดดังดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
เหมือนเสียงเครื่องทำงานเลย
ทุกคนตอนนี้เหมือนมีเสียงเครื่องที่หรือว่าอะไรที่กำลังทำงานอยู่อะ
สวัสดีค่ะ
พี่ พี่ เฮียพี่พี่หัวไม่มี
หัวอะไรอะ
หัว หัวหัว
ไหนอะ
หัวไม่มี
อุ้ย
หัวไม่มีกูบอกแล้วเฮียเขาตายหรือเขาเฮียอะไรอะ ลองด้วยเฮีย
เอออุ้ยอุ้ยมันเป็นหลุม
ระวังระวังระวัง
มันเป็นหลุมปะวะ
อันเนี้ยกูเห็นแล้วมีเครื่องหนึ่งเครื่องที่ห้อยพวงมาลัยอยู่ กูว่าเครื่องนี้ชัวร์ แล้วไอ้ร่างแรกอะ ที่เราเคยมา เสียงอะไรวะ ใครอะ
เสียงมันอะไรเลื่อน
ใคร ใครครับ ใคร
ไอ้แนนหัวไม่มีจริงว่ะ
ใครไอ้เหี้ยบีไปดิ บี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 มานี่ดิเอ้ากูอยู่นี่ มึงไปไหนอะ มึงระวังนะว่าอยู่คนเดียวอะ เดี๋ยวกูหาทางไปก่อนเฮียไปทางไหนเนี่ย แล้ววิ่งก็ไม่บอกกูไปคนละทางกับกูเลย ดี เฮ้ย เฮีย
อะไร
เก้าอี้ล้ม บีเก้าอี้ล้ม
มึงดูสองดู
เก้าอี้ล้ม บี
สองดูให้ดีมันอยู่ไหน
บีมีใครเดินข้างหลังมึงอ่ะเมื่อกี้ เดินไปทางเนี้ย ไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรกูอาจจะตาฝาดเพื่อนกูอาจตาฝาด
เฮียแม่งเลื่อน
อะไร
แม่งเลื่อนต่อหน้าเลยไอเนี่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 ย
อะไรเลื่อน
ไอแบบเนี้ย เลื่อนต่อหน้าเลย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเสียงเสียงเครื่องว่ะบี
เสียงเครื่องเสียงเครื่อง
เดินไปดูดิเสียงเครื่อง พี่ตอนนี้หัวใจแปดหมื่นสองขอทักหนึ่งแสนได้ไหมพี่กดถูกใจให้หน่อยกดขอหน้าจอให้เราหน่อยขอกำลังใจหน่อยนะพี่เพื่อนๆนะ สามพันสามร้อย ท่านนะครับพี่แล้วถ้าใครที่รับชมเราแล้วขอกำลังใจขอหน้าจอด้วย
เสียงเครื่องดู
เสียงเครื่อง เฮ้ยเฮียตกใจขอโทษ
เฮ้ยนี่ก็เครื่องใหญ่
บีมันมีบันไดว่ะ ขึ้นเลย เออกูขึ้นไป
เฮ้ย
ใคร
เนี่ย
อย่าห่างกันนะเว้ย
เสียงรอบเลย
กูก็เป็นห่วงเฮียอย่าห่างกันนะเว้ย
เสียงรอบเลย
มีทาง
ระวังนะเว้ยแม่ง
อันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะเว้ยพี่ว่ามันคือเครื่องอะไร
ไฟเขาไม่ได้ตัดนะ
ทุกคนยังอุปกรณ์ไฟครบ ไม่มีการตัดไฟแต่ใดๆ เดี๋ยวกูลองขึ้นไปดูดิมันเครื่องเฮียอะไรวะ
ระวังโอ้โหดูบันไดดิ
เออ กูเอง ทุกคนบันไดแม่งจะพังแล้วอะ
บันไดมันจะพังแล้ว
แต่กูขึ้นมา มีรอกูแป๊บนะ
บันไดพัง
บันไดจะพังไม่พอเหล็กจะหักด้วย
มันจะหักเลย
มันจะหักด้วยมึงอยู่ข้างล่างนะเว้ย อยู่ข้างล่างให้ดีเดี๋ยวกูดูข้างบนแป๊บเดี๋ยวกูดูข้างบน เฮ้ยมีใครตายบนนี้ไหมครับ มีใครเฮี้ยนบนนี้เปล่า พี่มีใครโดนทับอยู่ในนี้ไหมครับ เสียงเฮี้ยอะไรวะ มีเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฟังอยู่ฟังอยู่
ไอ้บีบีขึ้นมาแล้วขึ้นมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมา สูงเออมึงอยู่เฉยเลยเดี๋ยวกูลงไป อยู่เฉยๆค้างไว้มีใครยืนอยู่กับมึงเมื่อกี้มีใครยืนอยู่กับมึง
ไม่มี
กูเห็นไอ้เหี้ยกูเห็นจริงๆ ว่ากูบอกแล้วบี มีใครอยู่กับมึงอ่ะ กูบอกมีใครอยู่กับมึงนะนั่นน่ะ
ออกมา
แม่งท้าทายเขาแล้ว
ออกมา
เอาเลย กูเชียร์มึง มึงท้าเลย
ว่างเปล่า
เดี๋ยวกูจะลงเดี๋ยวกูจะลงไปเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวกูลงไป
ว่างเปล่าลงมาว่างเปล่า
เดี๋ยวกูลงไป อึ๊บ โอ๊ย
อุ้ยนั่นไงกูบอกแล้วมันงอ
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ มีใครจับขากู มีใครจับขากู
ไม่มี
เฮีย กูลงก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเป็นเครื่องจักรหมดเลย
เออ
มันงอแล้วเนี่ย
โอ้ขอโทษ พี่ถือกล้องดิ
ไม่ส่องดูดิ
ถือกล้องหน่อย เมื่อกี้ตอนกูยืนอยู่
อืม
มีใครอยู่ข้างๆมึง ตรงนี้มีกูเห็นจริงว่ามี
ไม่มี ไม่มี ไม่ไม่ ม
อะไรเลื่อนมา
ี สไลด์
เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้ ที่ท่านที่ตายที่เพิ่งเสียอยู่หรือว่าถูกเครื่องจักรทับถ้าท่านเฮี้ยนจริง มึงออกมาทำร้ายพวกกูหน่อยดิกูอยากเล่นแรงๆอ่ะขอแรงๆได้ปะวะ
ไป
เกิดอะไรขึ้นมึงอย่าห่างนะเว้ย
ไป
เฮ้ยมึงยังไม่กินดีกว่า
พันกว่าท่านนะคะ เคาะหน้าจอเคาะหัวใจให้หน่อยนะคะพี่คะพี่คำว่าละคร
เดี๋ยวเราจะไปเครื่องมันเครื่องมันกูว่าต้องเจอมัน
พี่คำว่าละครนะคะ เอ่อพิมพ์ว่าพิมพ์ลอลิงสระอานะคะคอควายรอเรือเอ้ยคอควายรอเรือไม่ใช่คอควายออ่างรอหนูนะพี่พิมพ์ผิดนะคะ
ยังไงอะ
โอ้เสียงเครื่องเนี่ยเสียงเครื่องนี้เลย
เฮ้ ขยันตายจริงๆเฮีย
เออ
มึงตายเครื่องไหนเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยมึงอย่าไปด่าอุ้ย
เฮ้ยหล่นมา
มันหล่นมาจากข้างบน มันหล่นมาจากข้างบน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ บี ผลักกูไหม
ผักเหี้ยเลย
ไอ้บี
อะไร อะไรว้ายเหี้ย